สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องพัสดุนะคะ เราจะมาถ่ายที่กระท่อมที่เราสร้างไว้นะคะเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยอย่าถือสมุสากันเด้อทุกคน เราก็หายกันไปนานนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรลงดีเนาะ วันนี้ก็มาเร็วนะคะนี่เป็นกล่อง พัสดุนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกัน อย่างแรกเราขออนุญาตแกะก่อนนะทุกคนมีดของเราเตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อย แล้วขอให้ไปแกะก่อนเด้อ เราจะให้ทุกคนทายนะคะว่ามันคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือไม่ต้องทายแล้วนะคะจากหน้าคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่ามันคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูกันเลย นี่ทุกคน เป็นสกุชชี่นะคะ น้องเป็นมือหนึ่งนะแล้วก็ผลิตมาจากโรงงานนะคะเราจะทิ้งชื่อร้านแล้วก็ ID ไลน์พี่เขาไว้ให้นะคะทุกคนถ้าใครสนใจก็ไปสั่งที่ร้านพี่เขาได้เลย ก็คือราคาถูกมากนะคะแล้วก็พี่เขาแบบพูดเพราะด้วยนะทุกคนโปรโมทร้านให้พี่เขาเลยเนาะนี่นะเราสั่งมาเป็นอันนี้ แล้วก็ เค้ก พายตัวนี้นะคะที่กำลังแลแล้วเนี่ย นะคะ นี่เลย สั่งมาเป็น2ตัวนี้เลยนะคะทุกคนเป็นสกุชชี่นะเดี๋ยวเขาจะแกะกล่องให้ดูเนื้อนะคะ เริ่มจากตัวแรกนะคะเป็นเค้กพายชวานะคะมันมีสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะแต่เราสั่งมาเป็นสีฟ้านะทุกคน แบบแพ็กเกจน่ารักมากนะคะนี่ มันเป็นตำหนิมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะตามความแลเนาะ นี่นะ เป็นมือหนึ่งเลยเด้อทุกคน เนื้อนางก็จะแบบสโลว์นะคะ มันเป็นตำหนิมาจากโรงงานตามกาลเวลานะทุกคนไม่ใช่แบบว่าเป็นมือสองนะ บอกให้กัน นี่นะคะทุกคนตัวแรก เป็นเค้กพายชวานะ อันนี้เป็นคำเตือน ตัวที่สองเป็นตัวนี้เลยนะเป็นขนมแบบนี้เลย นี่นะคะ มันชื่อขนมอะไรไม่รู้อะแต่ว่าน่ารักมาก มีราสเบอร์รี่มีบลูเบอร์รี่แล้วก็มีก้อนสีขาวเป็นไอศครีมแล้วก็มีช็อกโกแลตราดหน้านะคะ นี่มันเป็นสองชั้นนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นของแถมนะทุกคน ของแถมมันคืออะไรไม่รู้ น่าจะเป็น ตัวอะไรไม่รู้นะคะกำไลแขนมันเป็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อทุกคนนี่เป็นกำไลแขนนะคะ ของแถมเป็นกำไลแขนนะทุกคน นี่นะ น่ารักนะคะ ของแถมเป็นกำไลแขน นี่ ได้มา2อันนะคะ เขาจะให้เอาตัวนี้มาสอดกับตัวรูตรงนี้นะคะ นี่ แล้วมันก็จะกลายเป็นกำไลแขน ก็นี่นะคะ2ชิ้นนี้ก็เราได้มา300รวมส่งนะคะทุกคน พี่เขาก็ขายหลายอย่างนะทุกคน ถ้าสนใจก็จะทิ้ง ID Line พี่เขาไว้ให้เด้อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย